อืม อันนี้คือ
เห็ดหอมฮอกไกโดยายโยแหละถุงมันใหญ่มาก ทีนี้ก็แม่มีข้อมูลมา
อื
แม่เจอข้อมูลเขาบอกว่าเขาวิจัยมาแล้ว
ม
เห็ดเนี่ย การกินเห็ดนี่ให้มีประโยชน์ ให้ได้รับประโยชน์สูงสุด เราทำให้สุกก่อน
อืม
แล้วก็ฟรีซไว้
อืม
แล้วก็มาทำเมนูต่างๆให้สุกอีกรอบนึง
อืม
ไอเซลล์ของเห็ดมันจะแตก แล้วก็ไอสารอาหารที่ดีๆในเห็ดเนี่ย โดยเฉพาะ โปรตีนกับวิตามินดีเนี่ย ตัวหลักเลย
อืม
มันจะออกมาให้ร่างกายได้ดูดซึมได้มากขึ้นหลายเท่าเลย
อืม
แม่ก็เลยเนี่ย แช่ไว้เมื่อคืนพร้อมกับที่ผัด กระทะเมื่อกี้
อืมค่ะ
แล้วก็หั่นบางๆ แล้วก็ต้มสุกไว้ แล้วเดี๋ยวแม่จะแบ่งใส่กล่อง
อื ม
แล้วแม่ก็จะฟรีซไว้
อ่า
แล้วพอถึงเวลาจะทำเมนูต่างๆ ก็ค่อยยกออกมาทีละกล่องทีละกล่อง
ก็ค่อยยกออกมาทีละกล่อง โอเค
ก็จะได้ประโยชน์สูงสุด
ได้ประโยชน์สูงสุด
ขอบคุณแม่เยา
ขอบคุณแม่ยาวมากค่ะ
ไปญี่ปุ่นก็ <laughs> ได้
มี ยังนึกถึงเรา
เห็ดหอมฮอกไกโดมานึกถึงเราอยู่ตลอด
อื
นะคะ
ม
เนี่ยมีประโยชน์มาก
โอเคค่ะค่ะ
ค่ะ